หลอกจานมาแล้วที่ไก่
<laughs> ยังบ่สุดจักเทื่อ พอแล้ว
ที่ไก่
ได้แล้วแหละ
ผมไปที่ไก่
คักๆตบมือตบมือ
มือมือ
เออ
มันจุแบ่งกูหลอกเพื่อน
ให้คนละสองพันก็พอแหละ โอเค
อืม
เอามาก้อย ไอ้เมื่อก่อน
อ่ะ
ผมเป็นมากินหมูกระทะกินหมูกระทะถ้าเล่นกับร้านนี้ป้าเหรอ
บ่
โอ้โห
แล้วนี่ป้า
เอาก็ใหม่ไปได้แรปเปอร์
ว่าไว้แถวห้องเพลงพันบ่ออก
อ้าว โมนี่มานั่งอยู่นี่แหละ
เมื่อย เมื่อยเดินไว้
เมื่อย
เอ้านี่เพิ่นเมื่อยนะกินบ่กะแลม เฮ้ย
ขอบใจเพื่อนแน่
ห้องเพลงเอาติ๊บกินนี่เพลงดอกจานสามเถื่อกับบ่สุด <laughs> แบบอยู่แคมน้ำเลยนะ แบบอยู่แคมน้ำเลย แดดกระแดด โคตรแดดเลยน้องเอ้ย เราก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อนี่แหละ เรือแพน้ำเพชร ยินดีต้อนรับ ว่า เอออยู่นี่เนาะ
โอ้เป็นอันนี้เนาะ
อยู่นี่
เป็นตูเป็นตู นี่มันมีตูเป็นตูเป็นตูอยู่ทาง
ไปมันขึ้นลอยไป ว่ายน้ำไป
ลงหลุมบรรยากาศ
โอ้
กินเบื้องนะ
ความงามเนาะ บ่อยากให้เว้าเลยวิวโอ้บอนนั้นบอนตัวอีทอีทโปงลางมา ตอนนั้นโอ้
แม่นบ่
ตอนนั้นเป็นห้องแก้ว
หัวแก้ว
อีทโปงลางมาตอนนั้น สบายดีพบกับ
สวัสดี
PKS Michael Channel แล้วก็
pherngAkoy
ไอ้ pherngAkoy เนาะมื้อนี้พาเพิ่นมา กินข้าวหลังจากที่ว่าเราออกจาก อิหยังก็ว่า
วัดโพ
วัดภูจำปาสักเราก็เลยพาเพิ่นมาเรือแพน้ำเพชรเนาะ
แข่งแดดจนเมื่อย จนเศร้า
แดดบ่กันร้อนเนาะ
อย่าไปตัวลูกเขา ลูกเขาเจ้าละมีพ่อมีแม่ เขาละคิดว่ามึงฮักแท้มึงผัดไปอ้อแอโอ้ยบักภาคยำตา อย่าไปตัวลูกเพิ่นแก้มเปิ้นวันเดียวเขาสินอนบ่หลับ แรกๆก็เที่ยวไปส่งไปฮับบัดได้จกกินตับพวกมึงก็มิดซีรีคักอีหลีเนาะส
ตัวลูกเขาพวกมึงน่ะตัวลูกเขา
ู
อันใดที่มันบ่ดี กูอยากให้พวกมึงเศร้า ตัวลูกเขาให้เราฮัก พาลูกเขาไปกินตับจากแม่นพวกสู้เฮ็ดคัก เดี๋ยวกูบอกตำรวจไปจับแย่งแย่
พาลูกเข้าไปเล่นพี่บายหัวตัวลูกเข้าไปเล่นพัวบายระวังลูกเขาที่ถือพี่จับหัวจะแม่นมันชัวตัวลูกเขาไปจับ ถ้าเป็นลูกมึงแล้วมึงจะคิดจังใด มีคนพาลูกมึงไปเฮ็ดอีตักอีตาย
ตัวลูกเขาเฮ็ดหยังฮู้ว่ามันบ่ดี เขาบ่แม่นของฟรีได้แล้วหนีไปเอาผู้ใหม่ ตัวลูกเขาเฮ็ดหยังหวังแต่เอาอย่างเดียว พาไปเล่นไปเที่ยวจนลูกเขาน่ะตายใจ
อย่าไปตัวลูกเขา ลูกเขาเจ้าละมีพ่อมีแม่ เขาละคิดว่ามึงฮักแท้ มึงผัดไปอ้อแอ โอ้ยบักภาคยำตา อย่าไปตัวลูกเพิ่น แก้มเปิ้นวันเดียวเขาสินอนบ่หลับ แรกๆก็เที่ยวไปส่งไปฮับ บัดได้จกกินตับพวกมึงก็มิด
ກີ້ນີ້ທີ່ວ່າເຮົາຖ່າຍແລ້ວເຮົາໄດ້ປິດສຽງໄວ້ເນາະ ແລ້ວກະມັນເປັນຍ້ອນວ່າ ຢູ່ຕູບ
ติดลิขสิทธิ์เพลง
ຕູບຂ້າງໆເຂົາເຈົ້າເປີດເພງແລ້ວມັນມີລິຂະສິດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາສຽງຂຶ້ນມາໃຫ້ໄດ້ຍິນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ມີແຕ່ໄດ້ເບິ່ງແຕ່ບໍ່ໄດ້ຍິນ ແລ້ວກໍຫັ້ນແຫຼະ ເອົາເພງໃສ່ແລ້ວ ບາຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍກິນເຂົ້າແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍຫຼັບຄາຕູບເນາະ ຫຼັບຄາເຮືອແພ ແມ່ນບໍ່ ອ້າຍອາກ້ອຍ?
แม่นจนเมื่อยแฮง อันนี้โคตรเมื่อยเลยนะทุกคน เพลียนะ
ແລ້ວວ່າ
แบบมันเพลียแฮง
ມັນເພຍຕອນເຮົາຫຼິ້ນ ຢູ່ວັດ ພູ ມາກິນເຂົ້າໃສ່ແບບວ່າໜັງທ້ອງຕຶງ ໜັງຕາຕົກເລີຍນະ ແບບຫຼັບ ພາກັນຫຼັບກອງກັນຢູ່
แล่นขึ้นภู รับกองอนาถ
ເອົາ ບາຍບາຍ
ปิดคลิป
ເຈີ
เจอกันคลิปหน้า
ແມ່ນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້
บ๊ายบาย
ບາຍ